อ่ะทุกคนวันนี้หนุ่มๆเป็นตัวแทนของบ้านดูมันดีเนาะ
ใช่ครับ
Birthday อ่ะอยากให้แต่ละคนเนี่ยอวยพร Nine Entertain ยี่สิบสองปีหน่อยลูกเริ่มที่ใครก่อน
นะครับ
อ่ะโทมัสก่อน
แล้วก็ Happy Birthday นะครับ Nine Entertain ก็ This is your second twenty-second anniversary นะครับ ก็ขอให้ทุกคน ที่อยู่ในใน Nine Entertain นะครับ ก็ขอให้ happy happy มากๆเลยครับแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับขอให้อยู่กับเราไปนานๆครับผมเพราะว่า Nine Entertain นั้นเป็นสื่อที่ผมชอบมากๆเลยครับแล้วก็เป็นสื่อที่เอ่อผลิตคอนเทนต์คุณภาพครับผมก็อยู่กันไปนานๆนะครับผม
น้องก้องจ้ะ
ครับก็อวยพรวันเกิด ยี่สิบสอง ปี Nine Entertain นะครับ ขอให้พี่ทีมงานทุกคนแบบมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้สื่อที่ดีอย่างนี้อยู่คู่กับวงการบันเทิงของเราไปนานๆนะครับ ก็พวกเราก็ ยินดีที่แบบได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วย
ครับก็ขอ Happy Birthday นะครับ Nine Entertain นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง แล้วนะก็ ขอให้เขาเรียกว่าอะไรสังคมไทยเราเนาะเติบโตคู่มากับสื่อที่ค่อยๆพัฒนาแล้วก็ทำให้สังคมของเราก้าวขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับพวกเราที่ในฐานะของเด็กรุ่นใหม่นะครับนักแสดงรุ่นใหม่ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆนักข่าวพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็ทีมงานของ Nine Entertain ทุกคนนะครับให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้แล้วก็อยู่คู่กับสังคมไทยไปนานๆครับ
เก่งจ้า
ครับผมก็ขอให้ Nine Entertain นะครับมีความสุขมากๆนะครับ อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับผมขอให้พี่ๆสื่อทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขแล้วก็ทำงานอย่าง happy ครับ อยู่กับพวกเราไปนานๆครับผมครับ
บ้าน
ครับผมก็ ขอให้ Nine Entertain อยู่กับพวกเราไปนานๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
ก็
ครับผมก็ Happy Birthday Nine Entertain ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีก็ขอให้เป็นอ่าสื่อที่ดีแล้วก็อยู่คู่กับพวกเราวงการบันเทิงไปนานๆนะครับ
เมื่อสักครู่เมื่อกี้เด็กๆได้ไป ช่วยขาย
ครับ
ตัว art toy ด้วยเนาะเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
เป็นไงครับพี่เก่ง
สนุกมาก
สนุกมาก
ขายได้เยอะกว่าที่คิดมากเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ขายได้หลายตัวเหมือนกันก็รู้สึกว่า
ครับ
คนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆของ Nine Entertain แล้วก็แฟนๆของนุนิวแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของพวกเราด้วยที่ช่วยกันอุดหนุนเนาะแล้วก็จะได้นำเงินไปสมทบให้กับนักศึกษาแพทย์ในการที่จะนำไปต่อยอดเป็นทุนการศึกษาก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆ ที่ทางนุนิวได้ทำกับ Nine Entertain ครับ
ใช่ ครับอย่าง
อ่ะ ฝากฝากผลงานของแต่ละคนว่าเราจะได้เจอหน้าค่าตากันเมื่อไหร่บอกแฟนๆหน่อย
ครับ
เอามากล้องก่อนไหม
อ่ะ
ครับก็สำหรับโทมัสก้องนะครับก็จะมีซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการถ่ายทำครับ ก็ สามารถติดตามได้นะครับทาง Twitter ไอ จี Official ครับ มันดีเวิร์แล้วก็ดูดีทีวีครับผม
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงทุกคนด้วยนะครับ ก็ เร็วๆนี้น่าจะ
ได้เจอกันนะครับ
อ่ะน้องปิงเก่งน้องปิง
ครับ ก็สำหรับพวกเรานะครับก็ขอฝากซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับที่มีทั้ง เก่งน้ำปิงแล้วก็เติ้ลเฟิร์สวันนะครับก็พวกเราทั้ง
ครับ
สี่ คนรวมถึงทีมงานทุกคนตอนนี้ก็กำลังอยู่ใน process ของการเตรียมงานเวิร์กช็อปแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ค่อยๆเก็บ process ไปเรื่อยๆ ก็ใกล้จะถึงโอกาสสำคัญที่พวกเราน่าจะได้ ทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็อยากให้ทุกคนติดตามให้ดีว่า
อ่า ครับ
ภายในสิ้นปีนี้จะมีอะไรอัปเดตกันยังไง ก็ขอทุกคนเอ็นดูเขมจิราต้องรอดแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนตลอดทางด้วยครับ
พร้อมปูพร้อมไหม
พร้อมมากครับตอนนี้ก็
พร้อมไร่มนต์แล้วได้ไหม
อะไรนะครับ
พร้อมไร่มนต์คาถา
พร้อมไล่หมดแล้วครับผมแล้วก็ตอนนี้อยู่อย่างที่น้องบอกว่าอยู่ระหว่างเวิร์กช็อปอยู่ครับแล้วก็พวกเราเตรียมตัวกันหนักมากๆนะครับผมก็อยากให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฝากติดตามผลงานของบ้านดูมันดีด้วยครับผม
เออ อ่า
นี่แล้วก็มีอะไรครับ
เฟิร์สวัน
ซีรีส์ของเรามินิซีรีส์
ครับผมก็มีเขมจิราต้องรอดนะครับผมแล้วก็มีมินิซีรีส์ครับผมชื่อเรื่องว่า
ครับ อ่า
Secret Love นะครับผมก็
ครับผม
เร็วๆนี้จะได้ดูครับผม
เดี๋ยวเราไม่ต้อง
ฝากติดตาม <laughs> ผลงานของพวกเราทุกคนแล้วก็พี่ๆน้องๆ
ครับ
ครับผม
ในดูมันดิด้วยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะเด็ก
ขอบคุณครับขอบัคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ